สวัสดีครับผมการยางสองห้าสามสองครับวันนี้จะพามาชมยาง Apollo เอฟ เอ็กซ์ ห้าหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ยาง Apollo เป็นยางที่นำเข้าจากประเทศอินเดียนะครับ ยางที่นำเข้าจากอินเดียค่อนข้างนี่จะทนมากนะครับ ในกลุ่มยางรถไถนะครับ จะเห็นยางอินเดียติดมากับรถไถจอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์นะครับ พามาชมรายละเอียดบนแก้มยางนะครับ Apollo เอฟ เอ็กซ์ ห้าหนึ่งห้า นะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้มี rim guard ด้วยนะครับ <coughs> ส่วนนี้จะป้องกันกระทะฉีกขาดได้นะครับ เวลาเราประกอบเข้าไปกับกระทะ ส่วนนี้จะอมกระทะล้นออกมานิดนึงนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ เวลาเราตอก ตอกกระทะนะครับ เวลางัดเราจะทำร่องมาให้ด้วยนะครับ ใส่ใจรายละเอียดถึงงานช่างด้วยนะครับ ตัวนี้ระบุ max load มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลกรัมนะครับ เติมลมสูงสุดไม่เกิน สี่สิบเอ็ด พี เอส ไอ นะครับ ระบุชั้นเทียบชั้นผ้าใบเทียบเท่ามาที่ แปด พี อาร์ นะครับ ก็เป็นค่าที่เหมาะสมนะครับ รถก็จะไม่แข็งเกินไปนะครับ แต่ก็ได้การรับน้ำหนักที่ค่อนข้างดีนะครับ โครงสร้างแบบไนลอนนะครับ ส่วนดอกยางครับ ตรงแก้มยางจะมีกันบาดด้วยนะครับ จะสังเกตว่าดอกยางจะล้นออกมาจากแก้มยางนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกัน เวลาเบียดบาดนะครับ ลดความเสียหายจาก การเบียดบาด ในแก้มยางนะครับ ยางอพอลโลนะครับเป็น Make in India นะครับ นำเข้าจากประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็เป็น โรงงานผลิตอันดับหนึ่งในประเทศอินเดียนะครับ ที่มีมูลค่าสูงสุดนะครับ มาดูเนื้อยางกันนะครับ เนื้อยางก็ค่อนข้างที่จะเหนียวมากนะครับ ตามสไตล์ของยางอพอลโลนะครับ เนื้อยางเหนียวก็จะทำให้การสึกหรอของดอกยาง สึกช้านะครับ ทนทานครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ประมุขการยางสองห้าสามสองได้เลยนะครับ เรามีของพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีราคาส่งสำหรับร้านค้าด้วยนะครับ